ใหม่ รถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT 554 Kai Power of Improve Power of Kai พลังจากการพัฒนาเพื่อให้เกษตรกรไทยใช้งานสะดวกสบายมากที่สุด รถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT 554 Kai ขนาด 54 แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล อิเซกิ Direct Injection 4 สูบ ประหยัดน้ำมัน ที่สุดของประสิทธิภาพ รถแทรกเตอร์สายพันธุ์ญี่ปุ่น Kai รูปลักษณ์ใหม่ การผสมผสานลงตัวของสี และตัวอักษรในภาษาญี่ปุ่น หมายถึงการเปลี่ยนแปลงและความเพียบพร้อมที่มากขึ้น ด้วยนวัตกรรมเหล่านี้ DAF Control ชุดระบบไฮดรอลิก ปรับยกวางอุปกรณ์แบบอัตโนมัติ ขับง่าย ช่วยผ่อนแรง ลดขั้นตอนการยกอุปกรณ์ ทำงานไว ไถคล่องตัว ได้ความลึกสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลง ช่องต่อชาร์จไฟฟ้า จุดชาร์จไฟกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือโทรศัพท์มือถือ เพิ่มความสะดวกสบาย ไม่พลาดทุกการติดต่อ กรองอากาศแบบเปียก ปกป้องเครื่องยนต์จากฝุ่นและมลภาวะขณะทำงาน ลดการสึกหรอ ยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี เวทถ่วงน้ำหนักล้อหลัง เสริมความแข็งแกร่ง สร้างแรงฉุดลาก ลุยงานหนักมากยิ่งขึ้น กระบอกช่วยยกที่ระบบยกอุปกรณ์รับน้ำหนักได้มากขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ อีกทั้งมีอุปกรณ์สั่งพิเศษ รีโมทวาล์ว ชุดวาล์วไฮดรอลิกต่อใช้ภายนอก ใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่น ต่อเครื่องผสมอาหารสัตว์ หรือต่อเครื่องอัดฟาง เป็นต้น รถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT 554 Kai Power of Improve Power of Thai.